เอาแล้วปกติเรือลำนั้นจอดอะไรจอดที่นี่เนี่ย
คลื่นแรงไหมคลื่นแรงมากใช่ไหมก็คือห่างฝั่งจากไปจากนี่ก็คือยี่สิบไมล์ทะเล คือยังไม่ได้ไดหมึกอะไรเลย
ยังไม่ได้เลยไป
อ๋อ แต่ว่าคันลำนี้อยู่ใกล้ก็เลยช่วยขึ้นมา
ครับผม
แต่เราใส่ช่วยชูชีพใช่ไหม มีชูชีพไหม ตอนที่จมมี อ๋อโอเค
ญาติเรือลำเนี่ยช่วยเข้ามา
ไกลกันเลยแต่ลงน้ำมันแล้วไกลแหละเนาะ
ที่จะออกเหมือนกันใช่ไหม
จอมผมจะลงแข็งออกอยู่แล้ว
เหรอแล้วไงมัน
ก็มันลมมันจัดผมเลยจอดก่อน
อ๋อ
ผมมีแต่คนไทยไงจอดก่อน
ก็เลยไม่ไป
ลำนี้เขาออกไปตอนเจ็ดโมง
อ๋อเจ็ดโมง
ครับแล้วก็จม จอดก่อนผม
เอาแต่ที่
พาสปอร์ตนั่นเอกสารอะไร
เอามา
อ๋อ ได้แต่เสื้อผ้าออกมา
พาสปอร์ตอะไรมาหรือเปล่า
อย่างเดียว
หมดเลยเออ
ไปทั้งหมดกี่คนอ่ะในลำเนี้ย
คน
หกคนใช่ไหมไปไดหมึกใช่ไหม
ครับผม
ออกจากระยองเจ็ดโมง
ออกจากระยองเจ็ดโมงกว่า
เจ็ดโมงกว่า
เจ็ดโมงเจ็ดโมงครึ่งผมออกไปแล้ว
เดี๋ยวนะลูกคนคนใช่ เชือกบัง
เชือกบัง
อ่าหนึ่งสองอ่ะครบยังครบแล้ว
อ่าเช็คข้อมูลให้หน่อย ส่งให้พี่หน่อย โอเค โอเค
ไตไตคนไหนครับไตไตใช่ไหมไม่แล้วธรรมดาเราอยู่ที่ไหนอยู่ที่สมัยสาร
ก็อยู่ที่นี่แหละ ตังค์ได้ตังค์ตังค์ที่เบิก
ไม่แน่อาจจะ
เขาจ่ายที่คนละเท่าไหร่คนละหมื่น
ครับ
ทั้งหมดห้าไอ้สี่คนก็โดนไปสี่หมื่นหายไปในน้ำเลย
โอ้โหแล้วกู้เรือเสียค่ากู้เรือเท่าไหร่
ทีหลังฝากเมียก่อนไหม
ฝากไม่ทัน
ฝากไม่ทัน
แสดงว่า
ไม่รู้เหมือนกัน
โดนจากไอ้เนี่ยแหละครับพี่
ไม่รู้เลย
ไม่รู้ว่าไปโดนอะไรมาค่ะ แต่น่าจะเป็นช่วงจังหวะที่กระโดด กระโดดเอาตัวรอด
เรือ
อ่า มีอาการก่อน
คือมันสัตว์
ปลาสง
อันนี้ชื่อเรืออะไรเนี่ย
เรือที่ช่วยนี่ครับโชคที่ดา
เออลำนี้
แต่ว่ารถชื่ออ้อมค่ะ
แต่เขาจะประสาน